สวัสดีจ้านะคะ พี่นิดทำอิหยังอยู่แน่นะคะ พี่นิดก็ขายของออนไลน์นะคะ พี่น้องนะคะ เลี้ยงลูกจ้านะคะ แล้วก็สร้างตัวตนนำจ้านะคะ ก็เพิ่งมาเล่นติ๊กต็อกนี่ล่ะจ้า บ่โดนน่ะ แต่ก็ดีนะ ติ๊กต็อกนี่ก็คือแบบมีแต่คนดีๆ คือจั่งใดดอก แบบกดหัวใจกดหยัง คือมันมีคนติดตามนะคะ ขอจักล้านไลค์เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ขอจักล้านหัวใจนะ จริงๆ พี่นิดอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบว่าร้องเพลงมากกว่า เพื่อจะแบบเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข แล้วก็ให้ผู้อื่นมีความสุขนำจั่งซี้นะ ก็อยากเฮ็ด แต่เดี๋ยวสิไปศึกษาก่อนว่า การที่ว่าเราสิเอาเพลงผู้อื่นมาร้องนั่น เขาเจ้าสิแบบว่ามีลิขสิทธิ์บ่ อิหยังจั่งซี้นะ เราก็อยากฝึกร้องเพลงไว้ <laughs> บ่เอาแบบลิขสิทธิ์เด้ เอาแบบร้องสดๆ นะจ๊ะ <laughs> เอาแบบนั้นค่ะนะคะ มันค่อยแปลกและแตกต่างจากผู้อื่นนะจ๊ะ นะคะ คือพี่นิดก็เป็นคนหนึ่งน่ะ ที่ไปเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เป็นความลับ เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะ พี่นิดก็บ่ได้ว่าแบบ คือเวลาบวกขาดก็บวกขาดอีหลี แต่ว่าเขาเอิ้นอิหยัง ก็มีเรื่องที่แบบว่าเหตุให้เกิดเกี่ยวกับชีวิตเรานะคะ แต่คือพี่นิดจะมาเว้าให้เรื่องของความโชคดีตัวพี่เองนะ การที่จริงๆ เขาเจ้าบอกว่าให้จุดธูปได้ตลอด พอเรียนรู้จบ 21 มื้อแล้วแม่นบ่ เขาเรียกว่าคลิปมหากาพย์ค่ะ 21 วันนะคะ นะคะ คือที่เราไปเบิ่งมันได้อิหยัง คือมันได้สติ ได้สิ่งใหม่ๆ เฮ็ดให้เรามีความสุข ยกจิตยกใจให้เรามีความสุข มีสติ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีหลายอย่าง ได้ของขวัญของฝาก ได้เงินได้คำเข้ามาหลายคักในช่วงหนึ่งเนาะ นั่นแหละนะคะ แล้วทีนี้พี่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน โดยคำที่ว่าเราจุดธูป 16 ดอก จุดตั้งแต่ได้เงินรอบนั้นรอบสอง แต่รอบสามนี่ก็ คือบ่ทันได้ขอ บ่ได้จุดอิหยัง บัดนี้ก็ไปพ้อเขาเจ้าว่า ให้คันอยากมีชีวิตดีกว่านี้ ให้จุดธูปเนาะ วันพฤหัสนะ สิพาจุดธูปขออโหสิกรรมเนาะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ พี่นิดก็เป็นคนหนึ่งที่สัญญาต่อเทวดาไว้นะคะ คือจุดธูป 16 ดอกมันก็เอิ้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นมานั่งฟังเราเว้าหรือเปล่า เวลาอธิษฐานจิตก็คงจะมีอยู่นั่นล่ะ นะคะ มีละ ก็เวลาเราจุดธูปมาขอ เพิ่นก็สิมี พอเพิ่นได้กลิ่นธูป เข้าใจบ่ ในความเชื่อของเราน่ะมีอยู่แล้วเนาะ พระแม่ธรณีแน่ เราเว้าถึงชั้นฟ้าชั้นดินเนาะ เพิ่นก็สิมานั่งฟังในสิ่งที่เราขอพร แล้วเราก็บอกว่า คันเราได้เงินนี่ เราสิมาซ่อยเหลือผู้คนแม่นบ่ ซ่อยเขาเจ้า ผู้สิตาเนาะ บัดนี้เราก็ซ่อยตลอด มันมีความรู้สึกแบบว่า มีช่วงหนึ่งที่เราบ่เฮ็ดอะ หลายมื้อคือกัน แต่ว่าเราก็บ่เฮ็ดคลิปเนาะ แต่ว่าพี่ก็โพสต์ลงเฟซตลอด แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ว่าจิตใจเราแบบมีปัญหา แล้วมันดึงออกเจ้าของออกบ่ได้ แต่ว่ามื้อเช้านี่สิเว้าให้ฟัง จิตใจสบายใจมากเด้ พอเคลียร์จิตเคลียร์ใจแล้วก็ขอบคุณเนาะ แล้วบัดทีนี้ คนเรามันก็มีบ้างแหละนะ ปัญหาอิหยังที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเฮานี่ แต่เฮาสิต้องแก้ให้ได้ แก้ด้วยตัวเฮาเอง แล้วก็มานั่งขอบคุณเจ้าของ โปรแกรมเจ้าของ ให้เจ้าของพ้อแต่เรื่องราวดีๆ นะพี่น้อง แล้วบัดนี้ คนอื่นอาจจะมองว่าเศรษฐกิจเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าพี่นิดบ่ได้คิดจั่งซั้น เพราะพี่นิดรู้ความลับ ว่าง่ายๆ ซะ ทุกคนที่ติดตามพี่นิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะ อาจจะมืดนะ อิหยังกะซ่าง มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ พี่จุดธูป 16 ดอกเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวรอบใหม่เดี๋ยวจะพาจุดนะคะ นะคะ เพราะในสิ่งที่เราทำคือแบบเรื่องสาบานเลยจ้ะนะคะพี่น้อง คือแบบเฮาเชื่อเลยว่าสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันมีอยู่จริง พอถึงเวลามันก็ได้อีหลีอย่างที่เฮาขอ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเงินมันมาจากใด มันก็ได้ตลอด เวลาเฮาอธิษฐานจิต ขอให้เฮาขายของดี พี่ก็ทำใจสบายสบาย สมมุติว่ามื้อนี้ออกไปขายของจั่งซี้แม่นบ่ หรือขายของออนไลน์ก็ซ่าง พี่ก็โพสต์ โพสต์ โพสต์ หรือว่าออกไปขายของนี่ก็รู้สึกไปเลยว่า สมมุติว่าสิมาบอกวิธีเด้อ ให้คิดแบบนี้ ผู้ใดเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ เจ้าขายของนี่ เจ้าอธิษฐานจิต เจ้าฮู้ผู้เดียวเนี่ย สมมุติเจ้าฮู้ผู้เดียวนะ เจ้ามาพ้อข้อยเนาะ ไม่ว่าเจ้าขายอิหยัง ก่อนนอนนี่ ให้ไปหารูปภาพคนหลายๆ อะ แล้วก็ไปเอาถ่ายรูปร้านเจ้าของนั่น ให้คนเขามามุงร้านเฮาหลายๆ เขามาซื้อร้านเฮาหลายคัก เชื่อบ่ สมองสิจำให้ แล้วก็จำจ้อง แล้วก็ขอบคุณภาพอันนั้นให้คนมาซื้อของเฮาหลายๆ แล้วเวลาคนมาซื้อหลายๆ แล้วก็ให้บอกเขาว่า เอาแล้วเอาอีก เอาแบบซี้ เอาแบบเอาอีก เอาอีกแบบนี้ พี่รู้สึกแบบนี้จ้ะ สมมุติว่าพี่นิดขายได้ 100 ขายได้ 50 20 30 พี่ก็บอกว่า เอาอีก เอาอีก เอาแบบนี้ เอาเยอะๆ เฮาต้องมี เขาเรียกอิหยัง โฟลว์ที่แบบว่าแบบตื่นเต้นแบบคักๆ แบบว่าลูกค้าสิมาซื้อร้านเฮาหลายๆ มันขายดีอีหลี บ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจอีหลี มันเป็นที่ตัวเราเอง มันเป็นเกี่ยวกับสมองเฮา เป็นกับตัวเรา กับจิตใจที่เราคิดไปเองค่ะนะคะ คันเราปรับจิตปรับใจให้เราโปรแกรมให้เรา ยกตัวอย่างเช่นเด้อ โปรแกรมให้เจ้าของมีความสุข โชคดี มีโชคลาภ หรือฉันมีสมองเงินล้าน รู้สึกไปเลยว่าเจ้าของมีเหลือเฟือ ฉันมีเงินเหลือเฟือนะคะ แล้วก็ฉันจะเจอแต่ลูกค้าที่มีเหลือเฟือ บัดนี้พวกเจ้าสิพ้อแต่ลูกค้ามีเงินมาซื้อของของเจ้า ต่อให้เจ้าขายของถูกของแพงเท่าใด ลูกค้าเขาก็มีเงินควักซื้อ แบบว่าเราไม่ต้องไปง้อลูกค้าเลย ไม่ต้องง้อตื้อขายลูกค้า นั่งสวยๆ ลูกค้าก็มาซื้อเอง นั่นแหละนะคะ ลอง พี่นิดก็ไม่มีความรู้ใดๆ นอกจากการมาช่วยเหลือผู้คนในเรื่องการค้าการขายจ้ะพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้ขายดีจ้ะ ลองเอาไปใช้เบิ่งอันดับแรกค่ะนะคะ เราเคยไม่เห็นค่าของการค้าการขายของเราหรือสินค้าที่เราขายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ออฟไลน์ ให้ขอโทษเขาก่อนค่ะ ขอโทษนะที่เราไม่เคยเห็นคุณค่า ทั้งๆ ที่เธอเนี่ยช่วยให้เรามีเงินมีรายได้มาตลอด 10 ปี 20 ปี 5 ปีที่คุณค้าขายมา ขอบคุณมากๆ นะ ต่อไปนี้ช่วยให้เราค้าขายดี ไปอยู่กับลูกค้า เรียกลูกค้ามาซื้อเยอะๆ ซื้อแล้วซื้ออีก อิหยังก็เว้าในสิ่งดีๆ จ้ะ ขายดีบ่พอขาย ขายดีปันแจก ขายดีแบบว่าลูกค้ารุมซื้อใส่ถุงแบบแทบจะบ่ทัน ขายหมด ทุกอย่างนี่ที่ขายอยู่นี่ขายดีขายเบิดคักจ้ะนะคะ แล้วเราก็ต้องคุมตัวเองให้มีความสุขด้วยนะคะ เจ้าของคนที่อธิษฐานจิตน่ะ เราสามารถอธิษฐานจิตได้ตลอดค่ะนะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่เชื่อก็ลองอธิษฐานจิตดูนะคะ บ่เสียหายจ้ะนะคะ นะคะ เราก็มีแต่ความหวังดีค่ะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆ ไหนๆ เราก็ได้มาเจอกันแล้วค่ะนะคะ คุณสามารถอธิษฐานจิตในสิ่งที่คุณต้องการได้ทุกเรื่องของชีวิต ขอแค่เชื่อค่ะ ถ้าเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในจักรวาลค่ะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น ที่คุณจุดธูปขอพร ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ หรือแม่นางกวักนะคะ พระสังกัจจายน์ พระสีวลีนะคะ อย่างน้อยพี่ก็จะมาเผยแผ่นะ ในพี่มีสัจจวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่นับถือ พี่ก็ต้องมาเผยแผ่ค่ะนะคะ หรือพระพุทธเจ้าค่ะนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกพระองค์ อย่าวินอัดคลิปขนาดนี้จะมาทำยกมือควายใส่ทำไมล่ะลูก ทำตัวน่ารักน่ารักสิ ต้องรู้จักกาลเทศะสิลูก คนรู้จะเห็นเป็นล้านๆ คนลูก แม่จะเอาคนรู้จักเป็นล้านๆ คนเลยนะ อันเด็กน้อยจ้ะ บ่เป็นหยังดอกนะ ให้อภัยนะคะ นี่แหละ เวลาเราเกิดเรื่องอะไรกับชีวิตเรา เราต้องรู้จักให้อภัย ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยผู้อื่น แล้วก็รู้จักรักตัวเอง แล้วก็รักผู้อื่นเป็นนะคะ มันก็สิมีความสุข คันเนาะ คันแบบว่าเฮาบ่รู้สึกความรักบ่มีเลย มันก็สิแบบเฮ็ดให้จิตใจเฮาบ่มีความสุขจ้ะนะคะ ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า